สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้เรามาบุกครัวคุณรตีอีกแล้วนะคะ และวันนี้เช่นเคยค่ะ คุณรตีก็มีเคล็ดลับดีๆในการเก็บผักสดไว้ในตู้เย็นยังไงให้ได้นานวันขึ้นนะคะ คือยืดอายุการใช้งานหรือการเหี่ยวแห้งของผักผลไม้ต่างๆนะคะ วันนี้คุณรตีพาเก็บค่ะจะเก็บยังไงมาดูกันนะคะ วันนี้คุณรตีมีนี่ค่ะมะเขือยาวหรือมะเขือม่วงนะคะบ้านเราเนี่ย นะคะซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต หลังจากซื้อมาแล้วนะคะคุณรตีก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นนะคะก็จะเก็บใส่กล่องนี้ค่ะ เนี่ยมีกล่องแบบนี้นะคะ ก็คือ ใช้กระดาษนี่ค่ะอันนี้คือกระดาษครัวนะคะ ก็ปูลงที่พื้นเลยค่ะของกล่องนะคะแบบนี้ค่ะ เนี่ย นะคะ หลังจากนั้นก็เอามะเขือยาวหรือผักอื่นๆนี่นะคะที่เราล้างสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วนะคะ เอาวางลงไป นะคะวางลงไปในกล่องแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ ใช้ กระดาษ อันเดิมนี่แหละค่ะนะคะแผ่นหนึ่งพับครึ่งประมาณนี้หรือไม่ครึ่งก็ได้นะคะ <laughs> ปิดลงไปด้านบนนะคะปิดลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะนะคะและปิดฝานะคะ นี่ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอาแช่ในตู้เย็นนะคะแบบนี้จะเก็บได้นานหลายวันนะคะปกติเนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นมะเขือม่วงเนี่ยคุณรตีเก็บได้ประมาณ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันคือไม่ต่ำกว่านี้นะคะเก็บได้นาน ถ้าสมมุติว่าพอเราเปิดดูนะคะ สองสาม วันหรือสี่วันเรามาเปิดดูอย่างเงี้ยถ้ากระดาษแผ่นนี้มันชุ่มมากหรือเปียกมากนะคะหรือกระดาษแผ่นล่างสุดเนี่ยชุ่มมากเปียกมากอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนออกนะคะเปลี่ยนแผ่นใหม่ ใส่ลงไป แล้วก็เก็บเหมือนเดิมนะคะเก็บเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเก็บได้นานขึ้นนะคะเก็บได้นานขึ้นอันนี้เรื่องจริงค่ะที่บอกเนี่ยคือทำมาแล้วนะคะประสบการณ์ตรงค่ะก็ปิดฝาแบบนี้ นี้ค่ะ ได้ละ เห็นไหม <laughs> นี่ค่ะ ทีนี้มาดู ผักอันต่อไปนะคะ ว่าคุณรตีเก็บยังไง อันนี้หัวแดงๆนี่ค่ะ ปกตินี่อันนี้ตอนซื้อมาเนี่ย เขาเขาจะมีถ้าตรงตรงก้นเขาเนี่ยเหมือนจะมีรากยาวๆลงไป ตรงหัวนี่ก็จะมีกระจุก แล้วก็จะมีใบแตกขึ้น ใบนี่เหมือนใบผักกาดเขียวนะคะ ตัวเนี้ยที่นี่เรียกราดิชนะคะ แต่ไม่รู้ที่เมืองไทยหรือภาษาไทยเรียกอะไร เพราะว่าที่ประเทศไทยคุณรตีก็เคยเห็นค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ต แต่จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เรามาดูวิธีเก็บนะคะ หลังจากที่คุณรตีซื้อมาจากตลาดแล้วนะคะ หรือซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว คุณรตีก็เอามาตัดหัวตัดท้ายนะคะ คือตัดด้านหัวออก ใบกับกระจุกอยู่ตรงนี้ตัดออกนะคะ ตรงท้ายเหมือนกันที่เป็นรากยาวๆนะคะ ก็ตัดออกนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ล้างสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นก็หากล่องมาค่ะ มีกล่องแล้วนะคะ ก็ใช้กระดาษครัวอีกเช่นกัน นะคะ พับครึ่งค่ะ เอาลงไปวางตรงพื้นกล่องเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็เอา ราดิชที่เราล้างสะอาดและเช็ดให้แห้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาใส่ลงไปในกล่องนี้นะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษครัวเช่นเดิมค่ะ พับครึ่งนะคะ ให้พอดีกับขนาดของกล่องนี่แหละค่ะ ปิดด้านบนแบบนี้นะคะ และ ใช้ฝาปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ฝาปิด นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้เป็นราดิช ฝั่งนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ นี่คือการเก็บผักสดนะคะ ให้ได้มีอายุยาวๆขึ้นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น เป็นเคล็ดไม่ลับจากครัวคุณรตีประเทศเยอรมนีค่ะ